วิธีการยก unit 1
ตรงนี้หนึ่งของรุ่น Advanced
ของเครื่อง Advance ครับ จริงๆแล้ว unit 1กับ unit 2จะอยู่ด้วยกันนะครับ ของเครื่อง Advance
อันนี้ทำการกดตรงนี้นะครับสปริง
วิธีการอันดับ
ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับ
เดี๋ ยวเขาดูก่อนสปริง
ฝั่งซ้าย
เอามือออกก่อน สปริงตัวนี้
ฝั่งนี้สปริงตรงนี้ เป็นตัวล็อกนะครับกดเข้านิดนึง
กดเข้าไปได้นะ มันจะมีสองข้าง
ฝั่งนี้ฝั่งขวาอีก
ข้าง
สปริงอันหนึ่งแล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยนึงครับ
โอเคครับ
ทางกลาง ถอดน็อตชุบล้อออกก่อนนะครับ หนึ่งตัว สองตัวนะครับ ตรงนี้ที่สำคัญคือ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับให้เราใช้มือปิดตรงนี้ไว้ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นจุ่มร้อนขึ้นนะครับ ค่อยๆยกขึ้น เอาวางไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ วิธีการจะเอาตัวชุดยกตัวนี้ออกนะครับให้เราการยกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้เข้าไป นะครับ
ก็คือตัวบ่ารองใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝั่งนี้เหมือนกัน เรายกตัวนี้ข้างหลัง สองเที่ยว
โอเค
นะครับ
ระวางลง
วางลง
โอเค
ปึ๊บ มาใส่ก็ใส่
ส่วนวิธีใส่คืนนะครับ
คือนะครับดึงตรงนี้มาให้สุดเหมือนเดิมนะครับสุดฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ก่อน
โอเค
ยก อยู่นี้ขึ้นนะครับ ให้เราเสียบ ร่องนี้ เห็นไหมร่องนี้ ติด เข้าร่อง
ตัวสลักตัวนี้
เห็นไหม เข้าร่อง
มันจะมีร่อง
สองฝั่งเลยนะครับ
โอเค
ฝั่งนี้ให้เราเลื่อนตรงนี้มา นี่เลื่อนออกมาให้สุดเลย
จะมีสลัก
ครับแล้วก็สลักเหมือนกัน นี่
อยู่ตรงนี้ เป็นสลักตรงนี้นะครับ
สองฝั่งนะครับ
วาง
แค่นี้เองนะครับแล้วทำการใส่ชุ่มร้อน วิธีจะใส่ชุ่มร้อนก็เหมือนเดิมครับเซนเซอร์นี้ ปิดลงมาก่อนค่อยๆใส่ไปให้ตรงร่อง นะครับ ค่อยๆวางอันนี้ครับแล้วปล่อยออก
โอเค
การขันน็อตคืนเหมือนเดิม
ใส่น็อตคืน2ตัวเหมือนเดิม
ตัวนี้เป็นน็อตหมวกนะครับตรงนี้ฝั่งนี้
เป็นน็อตเฉพาะของมันเลย
น็อตเฉพาะนะครับตรงนี้เป็นน็อต ล็อกตรงนี้นะครับด้านหน้า จะยาวนิดนึง
ของเขาจะเป็นน็อตเฉพาะอยู่แล้วนะครับ โอเค
การปิดฝา สุดท้ายขั้นตอนก็คือกดตัวนี้เหมือนเดิม
สองฝั่ง
แล้วเลื่อนไปนิดนึงแล้วแก๊ก
เข้าไปได้
เข้าแล้วทีนี้เข้าแล้วครับ